ผมอยู่ชายแดนมันแสนเดียวดาย อำเภอด่านซ้าย ไกลลิบสุดตา มองไปทางไหนใจเศร้า เห็นแต่ภูเขาขอบฟ้า เสียงนกกากูร้องก้องไพร ผมเผ้าหนวดเครายาวคุ้มรุงรัง ขี้เกลือขึ้นหลัง เหม็นเหลือเหงื่อไคล ไม่เคยอาบน้ำเดือนกว่า ร้อนแดดหนาวฟ้าทนไหว เพื่อให้ชาติไทยงดงาม ด่านซ้าย ชายแดนแม้นเมืองหน้าด่าน ตำรวจทหาร พลีชีพป้องแดนสยาม ท่านกินไข่ดาวหมูแท่ง ผมกินข้าวแห้งแช่น้ำ นั่งเวรอยู่ยามมันหนาว เสียงก้องลูกปืนแทนเสียงดนตรี ดังมีภูตผี มาร้องเพลงยาม อยู่เวรโคนไม้ไกลสว่าง หนาวหยดน้ำค้างใจหนาว อยากดมแก้มสาวสักที ด่านซ้าย ชายแดนแม้นเมืองหน้าด่าน ตำรวจทหาร พลีชีพป้องแดนสยาม ท่านกินไข่ดาวหมูแท่ง ผมกินข้าวแห้งแช่น้ำ นั่งเวรอยู่ยามมันหนาว เสียงก้องลูกปืนแทนเสียงดนตรี ดังมีภูตผี มาร้องเพลงยาม อยู่เวรโคนไม้ไกลสว่าง หนาวหยดน้ำค้างใจหนาว อยากดมแก้มสาวสักที